ค่ะมาต่อชิ้นหน้าตรงที่เราจะทำกระดุมนะคะนะคะ ก็อันนี้อันจบอยู่ที่ ชิ้นหน้าตรงที่เราขยายแล้วเสร็จแล้วก็จบแบบนี้นะคะด้านข้างเราก็ขยายไปเรื่อยๆให้ให้เท่ากับ ให้เท่ากับชิ้นหลังนะคะ ค่ะ แต่ว่ามาดูช่วงที่เราจะทำกระดุม อย่างของอันมีทั้งหมดสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ดใช่ไหมคะก็จะแบ่งครึ่งหนึ่ง หก แปดค่ะแล้วก็จุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้ค่ะ จุดกึ่งกลางก็แถวที่หนึ่งแถวที่สองถักมาปกติค่ะแต่ว่าแถวที่สามที่เป็นจุดกึ่งกลางเนี่ยค่ะเราจะใช้โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ปกติลายอื่นๆเขาจะโซ่สามกับโซ่ห้าข้ามตัว V แบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าลายที่อยู่จุดกึ่งกลางเราจะแบ่งค่ะใช้วิธีการถักโซ่สามไปทั้งหมด สี่ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะได้จุดแบ่งพอดีเลยนะคะก็สองห่วงนี้คือซีกหนึ่งสองห่วงนี้คือซีกหนึ่ง ค่ะจุดแบ่งเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะกึ่งกลางเสร็จแล้วเราจะแยกถักสองชิ้นนะคะ ค่ะหาจุดกึ่งกลาง ก็ อย่างชิ้นหน้าชิ้นหลังใช่ไหมคะอันตรงนี้ สามลายแล้วก็ขึ้นมาถึงตรงนี้สามลายแล้วเสร็จแล้วก็ลดตรงนี้สามลายของอันนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นชิ้นหน้าก็คืออันถักขยายแขนมาสามลาย แล้วก็อีกสามลายเราจะเริ่มลดตรงนี้นะคะ สามลายก็จะเริ่มลดกระดุมแล้วก็สามลายอีกทีนึงก็คือช่วงช่วงที่เราลด ลดบ่าค่ะ ต่อจากคลิปชิ้นหลังเมื่อกี้นะคะ ค่ะ อันนี้ ก็คือสามลายเซตนี้ที่จะเริ่มทำกระดุม ค่ะ แบ่ง แบ่งจุดกึ่งกลางได้เรียบร้อยแล้วก็ลายอื่นๆเราก็ถักไปได้ปกติค่ะแถวที่สามนะคะตรงจุดกึ่งกลางทำอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราแยกแยกถักสองชิ้นชิ้นด้านซ้ายกับชิ้นด้านขวานะคะ ค่ะอันนี้วิธีการลดคอหน้านะคะหลังจากแถวที่หนึ่งที่อันบอกให้ ทำห่วงขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะก็คือสี่ห่วง ตรงลายตรงกลางอะนะคะ ก็ข้างหนึ่งอันถักไปเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะก็ถักต่อตามตรงนี้เลยแต่ว่าอีกข้างหนึ่งอะนะคะอันก็ไปต่อไหมเข้ากับ จุดเริ่มงานค่ะ แต่ว่าลายของเราอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ด้วยไซส์ที่ไม่เท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นด้านข้างก็คือใช้วิธีการอิงตามเสื้อชิ้นหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ว่าเราอยู่ที่แถวไหนลดหรือว่าเพิ่มเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวอันจะให้ดูตอนที่เป็น ช่วงลดคอ ช่วงลดคอด้านหน้าเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอันให้ดูแค่ข้างนี้ แต่ว่าด้านข้าง ด้านข้างด้าน ด้านนี้นะคะ ด้านที่เราลดนะคะ ด้านที่เราเพิ่มหรือว่าด้านที่เราลด ก็คือไปดูช่วงลายของเสื้อชิ้นหลังแถวที่เท่าไหร่ แล้วก็ ลดตามเสื้อชิ้นหลัง หรือว่าเพิ่มตามเสื้อชิ้นหลังนะคะ นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันจะให้ดูจุด ทำ กระดุมที่คอหน้านะคะ อันนี้อันคล้องไหมเข้ามาเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าถ้าเป็นด้านนี้ก็คือ จากแถวเมื่อกี้ค่ะ เราก็ไปจบด้านนี้ เสร็จแล้วเราก็ถักวนกลับมา ก็จะมาดูวิธีการถัก ตรงนี้เลยนะคะ แถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่งหลังจาก หลังจากที่เราเตรียมห่วงโซ่ไว้เรียบร้อย เรามีสี่ห่วงค่ะ แต่ว่าข้างนี้อันใช้ไปหนึ่งห่วงละ ค่ะ เดี๋ยวอันให้ดูช่วงนี้เลยนะคะ แถวที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ลายตรงกลางอยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ค่ะ ก็ถักดอกมาเสร็จเรียบร้อยก็ X ลง ที่ช่องแรกค่ะ เราก็จะเหลือห่วงเล็กอยู่สองห่วงแบบนี้นะคะ ค่ะ แถวที่หนึ่ง เสร็จแล้วพอแถวที่สอง แถวที่สองเราก็จะกลับไป ค่ะ X กลับมาที่จุดกึ่งกลางค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ X กลับมาที่จุดกึ่งกลาง ค่ะ ค่ะ แล้วก็ X มาสามครั้งเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ แถวแรกค่ะ ข้างนี้ก็เป็นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยก็ลายเดิมค่ะ โซ่ห้าไป ค่ะ อันให้ดูแค่ตรงที่จะทำกระดุมนะคะ เพราะว่าลายอื่นๆอิงตามชิ้นหลังนะคะ ลายด้านข้างอิง อิงตามชิ้นหลังนะคะ แถวแรกไปเรียบร้อยก็คือ เอ่อ ลายนี้แล้วเราก็ X กลับมา ค่ะ แถวที่สองนะคะ อันนี้ อันถักวนกลับมาละ ตรงที่เราลดไปเมื่อกี้นะคะ ที่เรา X กลับมา จากตรงนี้เลยก็ขึ้นสองหลักเลยนะคะ ทุกหลักปลดไว้หนึ่งครั้ง แล้วก็รวบรวมกันทีเดียว ค่ะ วนกลับมาที่แถวที่สอง เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วพอแถวที่สาม เราก็จะขึ้นห่วง X ตรงนี้ค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ X ตรงนี้ แล้วก็โซ่สาม X ตรงนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเป็นลายเดิมค่ะ โซ่ห้า โซ่สาม ไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนด้านหลังก็อิงตามกับชิ้นหลังนะคะ ถักให้ลายเหมือนกันสังเกตช่วงกระดุมเขาจะเว้า เขาจะแบบแยกออก แล้วก็เดี๋ยวจะมาเจอกันค่ะ อันนี้ลายที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง อ๋อ เมื่อกี้แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่นะคะ เมื่อกี้ค่ะ แถวที่สี่ เดี๋ยวอันให้ดูแถวที่ห้านะคะ ตอนวนกลับมา แล้วก็อย่าลืมเทียบให้เท่ากันสองข้างนะคะค่ะ ต่อไปวนกลับมาที่แถวที่ห้านะคะ ค่ะ แถวที่ห้าเราก็จะขึ้น ตรงนี้นะคะ ตอนจบงานที่เป็นสองหลักเนี่ยนะคะ ตรงนี้เราจะขึ้นแค่สามหลัก สี่ ห้าหก เอา เอาใหม่อีกทีหนึ่ง หนึ่งห่วง สองห่วง สอง สี่ หก เจ็ด ค่ะ X ค่ะ แล้วเสร็จแล้วสุดท้ายที่เราจะเชื่อมกับจุดนี้นะคะ ก็ขึ้นตรงนี้แค่สามหลักค่ะ หนึ่ง สอง หลักที่สามก็ต่อกับแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เช็คสองข้างให้เท่ากันนะคะ สามหลักเหมือนกัน เสร็จแล้ววนกลับมาแถวที่หก โซ่หนึ่งนะคะ X ลงตรงนี้ หมุนกลับมานะคะ ตรงนี้จะง่ายเลยแถวที่หกก็คือโซ่ห้าไปเลย หนึ่ง สอง สาม โซ่ห้า X ไปเลยนะคะ ลายเดิมของเขานะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ถึงแถวที่หกแล้วนะคะ ช่วงกระดุมเนี่ยค่ะ แถวที่หกก็คือตรงที่เป็นตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นสามหลักเนี่ยนะคะ เช็คสองข้างให้เท่ากัน อันนี้อันมาร์กจุดกึ่งกลางเอาไว้ค่ะค่ะ แล้วก็วนกลับมาที่แถวที่เจ็ดค่ะ อืม พลอยอย่าเสียงดัง แถวที่เจ็ด อ่า X ลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ตรงนี้หนึ่ง สอง ขึ้นหลักตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แถวที่เจ็ดเป็นตัว V แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแถวที่แปดแถวที่แปดเราก็จะ X โซ่สองนะคะ แล้วก็ X ลงตรงนี้ ได้ห่วงจิ๋วหนึ่งห่วง แล้วก็โซ่สามห่วงที่สองแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เจ็ด แปด ต่อไปก็โซ่ห้าข้ามไป โซ่สามข้ามไปแบบนี้ค่ะ เช็คแถวที่แปดให้เหมือนกันตรงห่วงจิ๋วเนี่ยนะคะ ห่วงจิ๋วเสร็จแล้วเราก็โซ่ห้าข้ามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวอันจะวนกลับมาที่แถวที่เก้ากับสิบนะคะ เมื่อกี้เจ็ดแปด เก้า สิบ เก้าคือลายนี้ แล้วก็สิบขึ้นลายใหม่ ค่ะ พอแถวที่สิบนะคะ ก็ได้งานแบบนี้ ตรงนี้ก็ขึ้นหนึ่งหลักนะคะ ขึ้นที่มุมเลยค่ะ จะได้ไม่มีปม โอเค นะคะ แถวที่สิบ ลายจบพอดีแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะให้เขาบานออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พลิกงานกลับค่ะ ให้เป็นตัว V ตรงนี้นะคะ ขึ้นหลักให้เป็นตัว V ค่ะ ขั้นตอนการทำกระดุมก็จะจบตรงนี้นะคะ แถว แถวที่สิบนะคะ เสร็จเรียบร้อยต่อไปจะเป็นขั้นตอนการลดช่วงคอค่ะ แถวนี้เราจะเริ่มลดพร้อมกันกับ พร้อมกันกับลดบ่านะคะ นะคะ นะคะ พร้อมกันกับลดบ่า ก็วิธีการลดบ่าอยู่ที่เสื้อชิ้นหลังนะคะ เราก็จะเริ่มลดคอไปพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม เราก็ไป X ที่สาม ค่ะ ลายเดิมไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็แถวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการลด เราก็จะมาจบตรงนี้เหมือนกันนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ จบที่ครึ่งหนึ่งของตัวนี้นะคะ แล้วก็ลดบ่าเหมือนกันกับเสื้อชิ้นหลังเลยค่ะ ลดมาทีละครึ่งทีละครึ่งนะคะ แต่ว่าอ่านให้ดูช่วงลดคอหน้านะคะ แถวนี้เริ่มพร้อมกันกับลด ลดบ่าของเสื้อชิ้นหลังนะคะ ลดตามลายได้เลยค่ะ อันนี้ขึ้นลดแถว อ่า นับเป็นแถวที่เมื่อกี้อ่านจบตรงนี้ค่ะ <coughs> นับแถวลด ลด อ่า ลดคอหน้าแถวที่หนึ่งแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็จบตรงนี้ ก่อนที่จะถึงดอกสุดท้ายเนี่ยค่ะ ใช้วิธีการขึ้นสองหลักค่ะ หลักแรกปลด หลักที่สองปลดค่ะ แล้วก็รวบทีเดียวเข้าหากัน โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็มา X ลงใน ลงในห่วงเลยค่ะ ต่อไปก็โซ่ห้า ค่ะ เสร็จแล้วที่เหลือลดด้านโน้นนะนะคะ ก็ลดเหมือนกันกับ ลดเหมือนกันกับชิ้นหลังนะคะ ลดให้ลายเท่ากันกับชิ้นหลัง อันนี้อันนับแถวที่สามค่ะ วนกลับมาที่แถวที่สาม หนึ่ง สอง สาม เริ่มนับตรงห่วงเนี่ยนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันเริ่มนับใหม่ที่ลดคอหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้นับตรงนี้ไป เก้า สิบ สิบ ก็จบตรงแถวหนึ่งนะคะ แล้วก็เริ่มนับใหม่ที่ลดคอหน้าค่ะ ค่ะ เราก็วนกลับมาที่ห่วงสุดท้ายเนี่ยนะคะ เราขึ้นแค่สามหลัก หลักที่สามเราจะยึดกับโซ่นะคะ จะได้ จะได้ไม่ไหลนะคะ โอเค อันให้ดูแค่ขั้นตอนการลดคอหน้านะคะ อันนี้คือกระดุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปแถวที่ห้า เราก็โซ่หนึ่ง พลิกงานกลับค่ะ X ลงที่เดิมกัน แล้วก็โซ่หนึ่ง ขึ้นหลักตรงนี้นะคะ ตรงกลางระหว่างลาย เสร็จแล้วที่เหลือลายเดิมเลย หนึ่ง สอง สาม X ไปสามครั้ง ด้านหลังก็ไปนับแถวให้ลดเหมือนกันกับชิ้นหลังเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ถึงแถวที่ห้านะคะค่ะ พอมาถึงตัว V ที่ลาย ลายเต็มเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปขึ้นหลักตรงนี้นะคะค่ะ หลักตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าจะไม่สวยเพราะว่าเห็นตรงนี้นะคะ อันก็เลยขยับมาหน่อยนิดนึง อ่า ขึ้นหนึ่งหลักตรงนี้ค่ะ หก ต่อไปวนกลับไปที่แถวที่เจ็ดค่ะ เราก็โซ่ห้าข้ามไปเลยค่ะ ตรงลายพอดีเลย สาม สี่ ห้า ค่ะ อันนี้ตรงลายพอดีเลย แถวนี้จะง่ายค่ะ แล้วก็โซ่สาม ต่อด้วยโซ่ห้า โอเคค่ะ มีลดสองครั้งนะคะ ลดกระดุมแล้วก็ลดคอหน้าค่ะ ชิ้นหน้าจะงานเยอะหน่อยนิดนึง อันให้ดูแค่แนวทางการลดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านที่พออ่านแพทเทิร์นได้ก็จะไปตามแพทเทิร์นก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้อันให้ดูแนวทางวิธีการลดสำหรับท่านที่อ่านแพทไม่ได้นะคะ ค่ะมาดูตอนจบของแถวที่แปดนะคะ ที่ห่วงสุดท้ายนะคะ เราก็สามหลักเหมือนเดิม ค่ะ พอหลักที่สามเราก็ยึดกับโซ่นะคะ จะได้ไม่วิ่งนะคะ โอเค แถวที่เก้า โซ่หนึ่งพลิกงานกลับค่ะ X ลงที่เดิมค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่ห้าไปเลย หนึ่ง สอง สาม เนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วอันก็เหลืออยู่แค่หนึ่งลายแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่สิบ หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วตรงนี้จะต้องเป็นตัว V อ่า หนึ่ง สอง แล้วก็ขึ้นหลักอีกหนึ่งหลักตรงนี้นะคะ ตอนจบ สิบเอ็ดค่ะ พลิกกลับมา อ่า โซ่หนึ่งก่อนนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็พลิกกลับมา โซ่สามหนึ่งห่วง แล้วก็โซ่ห้าหนึ่งห่วง นะคะ เพราะสุดท้ายอันจะเหลือแค่หนึ่งลายนะคะ โซ่หนึ่ง X พลิกกลับมานะคะ แล้วก็ขึ้นหนึ่งลาย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ แล้วก็ X เดี๋ยวดูให้เท่ากันกับอีกด้านหนึ่ง โอเค พอ X เสร็จเรียบร้อยก็อันก็ขึ้นหลัก ให้ตรงกับมุมอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อด้วย โซ่สาม ขึ้นหนึ่งหลักตรงนี้ แล้วก็โซ่สาม ไป X ที่สาม X ที่สี่ เสร็จแล้วก็ตัดไหมค่ะ เก็บปลายไหมได้เลย โซ่หนึ่งนะคะ เพราะว่า ชิ้นหลังอันเหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการลด ช่วงกระดุมกับลดคอหน้านะคะ อันให้ดูแค่วิธีการลดคอหน้าค่ะ แต่ว่าด้านข้างด้านบ่านะคะ ลดเหมือนกันกับชิ้นหลังค่ะ ให้ไปสังเกตงานของชิ้นหลังว่าลดที่แถวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้งานเป็นแบบนี้ กระดุมแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้รีดนะคะ จะยุยี่หน่อยนิดนึง ค่ะ กระดุมแบบนี้ เสร็จแล้วก็ลดคอหน้าแบบนี้ แค่ลดให้ลายเท่ากันค่ะ แล้วช่วงบ่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลดให้เหมือนกันกับชิ้นหลัง ค่ะ อันนี้เทคนิคการลดนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็รีดงาน เสร็จเรียบร้อยก็รีดงานให้ ให้เสมอกันให้เท่ากันสองชิ้นนะคะ อันนี้คืออันไปรีดมาเรียบร้อยละ ค่ะ ของชิ้นหลังนะคะ อันก็เหลือปลายไหมไว้อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ใช้เข็มเย็บไหมพรม เย็บช่วงบ่าติดกัน แต่อันนี้ยังไม่ได้รีด เดี๋ยวจะไม่เท่ากันค่ะ ก็เย็บมุมช่วงบ่าติดกัน แล้วก็ตะเข็บ ติดกันค่ะ เหลือแขนเสื้อเอาไว้นะคะ อยู่ที่ว่าแขนเสื้อเราจะต้องการเท่าไหร่ของอันก็ สอง สี่ หก แปด นะคะ ก็เท่านี้ เย็บด้านข้างติดกันเท่านี้นะคะ แล้วก็เว้นแขนเสื้อเอาไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปอันจะสอนวิธีการประกอบคอแล้วก็ทำกระดุมกระดุมเลยนะคะ ก็พองานเราได้ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็รีดงานให้เรียบแล้วก็เย็บตรงนี้ติดกัน เย็บตรงนี้ติดกันค่ะ ขั้นตอนการเย็บก็ใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเย็บไปช่วงบ่าติดกันไปหนึ่งข้างแล้วนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งวิธีการเย็บอันก็เย็บแค่ซิกแซกนะคะ สลับซ้ายขวาค่ะ คล้องไหมเข้ามาแล้วก็ใช้เข็มเย็บไหมพรม ต่อเข้าไปช่วงจุดบนสุดค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเวลาเย็บก็แค่สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆค่ะ จนถึง จับลายให้ชนกัน เนี่ยค่ะ จับให้ลายชนกันแบบนี้นะคะ ดึงแค่พอดีนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องแน่นมากจนเป็น จนเป็นปมนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เย็บช่วงบ่าติดกัน แล้วก็ตะเข็บด้านข้างติดกันนะคะ ตะเข็บด้านข้างก็คือถัดจากแขนลงมานะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปอันจะสอนวิธีประกอบคอแล้วก็ทำกระดุม ช่วงนี้คือแขนเสื้อแล้วก็ชายเสื้อนะคะ ถัก X ได้เลย X วนรอบสักแถวสองแถวก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบว่าอยากได้ชายแบบหนาหรือว่าอยากได้ชายแบบบางๆนะคะ